ตัวนี้ถือว่าเป็นกล้องยิงเร็วยอดนิยมมากนะครับของ Discovery เลยนะครับ ไอตัวนี้เป็นล็อตใหม่ล่าสุดปลายปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ กล้องยิงเร็วของ Discovery นะครับ กระจกนี่ก็เป็นกระจกระดับ เอช ดี แล้วนะใสมากนะฮะ อัดแก๊สไล่ฝุ่นไล่ฝ้านะครับ ระยะการยิงของกล้องยิงเร็วโดยมาตรฐานก็ ห้าถึงเจ็ดสิบ เมตร โดยประมาณของตัวนี้นะครับ กระจกชัดมากนะครับ เส้นเล็งก็ตามรูปเลยนะฮะ มีเลขมีค่าบอกนะครับ ใสมากนะครับ นี่ test การส่องให้ดูนะ ให้ดูการส่องว่าเส้นเล็งเป็นยังไงนะครับ กับนี่นะครับ Discovery WG นะฮะ หนึ่งจุดสอง หกคูณยี่สิบสี่ IRAI ท่อ สามสิบ มิลนะครับ นี่เขาเรียกตัวสีทองกาวไฟนะครับ ตัวนี้มีระดับน้ำในตัวด้วยนะฮะ มีรางจับในตัว บอกเลยว่าสวยมากนะครับ สวัสดีครับ ผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับ วันนี้นะฮะจะมารีวิวกล้องยิงเร็วยอดนิยมของ Discovery นะฮะเหมือนเดิม แท้มีใบเซอร์นะฮะตัวแทนจำหน่ายของประเทศไทยนะครับ นี่นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวบอกสิ่งที่แถมก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ตัวเนี้ยนะครับมันก็จะมี อ่าฝาครอบหลังให้นะฮะฝาครอบหลังนะครับ แล้วก็มีตะแกรงรังผึ้งหน้านะฮะตะแกรงรังผึ้งกัน กันกระแทกนะฮะกันเศษหินเศษอะไรกระแทกไม่รู้ท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะมันจะเป็นตะแกรงเหมือนตะแกรงรังผึ้งนะครับ นี่นะ เห็นไหมครับ มีแถมให้นะฮะตะแกรงรังผึ้งด้านหน้านะครับ คู่มือผ้าเช็ดเลนส์นะครับ ระดับน้ำตั้งกล้องไฟฉายคาดหัว อันนี้คนชอบมากเลยนี่นะฮะหลายคนขอซื้อต่างหากนะ แต่มันไม่มีขายนะ คือผมก็ได้บริษัทก็แถมมาให้ ผมก็เลยแถมไปหมดเลยนะครับ ใช้ดีมากชาร์จไฟได้ด้วย ขาจับนะฮะ ตัวนี้เป็นคอท่อ สามสิบ มิล คอท่อใหญ่นะ ขาจับแถมฟรี จะเอา สิบเอ็ด มิล หรือรางกว้าง ยี่สิบ ยี่สิบสอง มิลนี่บอกได้นะเราให้ขายอย่างดี พร้อมตัวไข่นะครับ นี่นะครบครบแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะว่ารุ่นไหนนะครับ นี่แต่เป็นกล้องยิงเร็วนะ ดีมากเลยนะครับ นี่นะครับ เส้นเล็งก็แบบนี้เลยมีตัวเลขด้านในนะครับ เป็นเส้นเล็งธรรมดาทั่วไปนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เส้นเล็งขยายตามนะเป็นเส้นเล็งธรรมดา ดับเบิลยู จี นะครับ หนึ่งจุดสอง หก คูณ ยี่สิบสี่ IRAI ท่อ สามสิบ มิลนะฮะตัวนี้เป็นปรับนอกนะตัวล็อตใหม่ของปี สองพันยี่สิบห้า ปลายปีนะครับก็ตีว่าเป็นปี สองพันยี่สิบหก อ่ะก็คือเข้าปีหน้าแล้วนะครับล็อตใหม่เพิ่งมาถึงนะครับให้ดูทั้งเต็มตัวเลยนะทั้งตัวเลย เหล็กอลูมิเนียมแข็งมากนะครับอย่างหนานะครับตัวนี้ทนทานสูงบอกเลยนะครับทนทานสูงมากเลยนะครับ กระจกนะฮะเป็นกระจกระดับ เอช ดี แล้วนะฮะใสมากเลยแล้วก็ อัดแก๊สไล่ฝุ่นไล่ฝ้านะครับนี่อย่างที่บอกมีตะแกรงรังผึ้งนี่เนาะ นี่นะครับ นี่ทั้งตัวนะ มีไฟสีแดงในเส้นเล็งนะครับไฟนี่คือเปิดปิดได้นะนี่นะครับหมุนตรงเนี้ยตัวปุ่มไฟนะครับ ตัวปรับเป็นปรับนอกนะฮะดึงขึ้นเนี่ยดึงขึ้นหนึ่งทีนะครับ หมุนปรับปรับเสร็จกดลงล็อกได้แล้วนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาเนี่ยเป็นปรับนอกแบบล็อกได้นะล็อกได้นะครับ คอท่อใหญ่นะครับนี่สามสิบมิลลิเมตรมองเห็นชัดเจนแน่นอนนะฮะหน้ากว้างนะครับแม้จะยี่สิบสี่มิลก็จริงกระจกยี่สิบสี่มิลแต่มองชัดนะครับเพราะกระจกด้านหลังเป็นกระจกลายนูนนะครับ เขาเรียกกระจกนูนนะครับมันจะมองได้ชัดเจนมากนะครับ ตัวนี้เล่นง่ายนะครับไม่มีปรับหลาให้ยุ่งยากนะไม่มีปรับหลานะครับเล่นง่ายแต่มีปรับตาหลังให้เรา นี่ตาหลังให้เราสำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวอ่ะต้องใช้นะครับแต่ปกติเดี๋ยวนี้ก็ใช้กันเยอะนะครับ ตัวซูมนะฮะซูมตัวนี้นะฮะซูมได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดสอง เท่านะฮะจนถึงหกเท่านะครับระยะก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ดสิบ เมตรนะกล้องยิงเร็วมันไม่ไกลมากโดยประมาณก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เดิมๆมันก็มีระดับน้ำในตัวอยู่แล้วนะครับระดับน้ำนะครับแล้วก็มีองศานะฮะบอกองศาว่าเรายิงเฉียงลงเนี่ยกี่องศานะครับนี่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้งานหรอกนะครับ ตัวนี้นะสำหรับสำหรับใส่ลูกกระสุนนะฮะลูกจุดสองสองหรือเบอร์สอง spare ไว้หกนัด นะครับใส่ลูกไว้ spare นะครับ แค่นี้ลูกเล่นง่ายๆนะครับแล้วก็ที่ตัวมันนะครับก็จะเป็นสีเหมือนออกจะสีทองหรือสีเทานะฮะแต่ผมชอบเรียกว่าสีกาไฟแล้วกันนะครับกาไฟนะครับตัวนี้ set zero ได้นะถ้าใครจะ set zero ก็ขายหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับ set zero แต่ถ้าใครเล่นไม่เป็นก็ไม่ต้องไป set zero มาหรอกปรับตามธรรมดาของชาวบ้านเรานั่นแหละนะครับ ตัวนี้มีรางหน้าหลังนะฮะรางจับยี่สิบ ยี่สิบสองมิลหน้าหลังนี่นะฮะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับเนี่ย สำหรับใครจะจับเลเซอร์เพิ่มจับไฟฉายเพิ่มมาจับตรงนี้ได้เลยนะครับตัวจริงสวยมากนะครับสีกาไฟตัวนี้นะครับ Discovery รุ่นใหม่นะครับเขาจะมีเป็นโลโก้ตัว D นี้แล้วนะฮะมีมานานแล้วนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวเนี้ยน้ำหนักนะครับอยู่ที่ประมาณ หกจุดสอง ขีดนะฮะก็เกินครึ่งโลมาหน่อย หกจุดสอง ขีดก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณกลางๆนะฮะกลางๆไม่เบานะผมย้ำว่าไม่ได้เบาแล้วก็ไม่ได้หนักจนเกินไปนะฮะ หกจุดสอง ขีดก็กลางๆกล้องทั่วไปเลยนะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะฮะแม้จะเป็นกล้องยิงเร็วก็จริงแต่ก็ไม่ได้สั้นจุดจูนะฮะแล้วก็ไม่ได้ยาวเหมือนกล้องธรรมดามันก็กลางๆเหมือนกันนะครับเนี่ย สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ นี่นะครับ ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย คุ้มมากเลยถ้าใครยิงล่านะสายล่าระยะ ห้าถึงเจ็ดสิบ เมตรไม่เกินเนี้ย ผมว่าแจ่มเลยนะครับ สนใจก็โทรหาทักหากันได้นะครับราคาก็เดี๋ยวผมลงไว้ใต้คลิปเนาะถ้าโอนเนี่ย สามพันห้าร้อยเก้าสิบ ถ้าเก็บเงินปลายทางก็เพิ่มร้อยหนึ่งก็เป็น สามพันหกร้อยเก้าสิบ ใครสนใจก็โทรหาทักหากันได้ของแถมนี่ครบๆตามนี้เลยนะครับ